ซื้อ
เครื่องที่เป็นเฟอร์นิเจอร์
บ่โอ
ใช่ว่าเป็นนักยางได้นี่
้ ซื้อซื้ออย่างเดียววะ
คือพี่กองไว้ ฮะซื้ออย่างเดียว
ซื้ออย่างเดียว
คนถือข้อกันก็พี่ตัวผมมีสองลายนะผมทักมาคือลายผมพี่โต
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวถามเนี่ยซื้อซื้อซื้อไปจักตัวแล้วครับ
อันนี้สุดยอด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวแล้วครับ
เอ้ยเนาะสิไปเปิดร้านอาหารหรือสิไปเฮ็ดจังไดประดับบ้านหรือ
ประดับเถียงหน้าผมแหละผมจะเกษียณ
โอ้สุดยอดสุดยอดเอาเร่งเร่งเสียงให้ผมเจ้าหน่อยนะ นี่บาเลบาเลนเจอร์นะครับนี่ตัวนี้ ควบคุมจากตัวนี้นะครับ โอ้เสียงสุดยอดสุดยอด
ตัวนี้เสียงดี
มันมันก็สูสีกันกับนั่นแหละยี่ห้อนั่นแหละ ไม่มีไม่ดัดอ่ะ
ใช่ครับ มันมันตัวเดียวกันเลย
มันใช้โปรแกรมเดียวกันซอฟต์แวร์เดียวกัน
ใช่ครับ
วันนี้ผมซื้อไปแล้วผมจะไปเลี้ยงไว้แล้วผมจะไปจ้างคนมาสอนผมบัดนี้ผมจะไปหาที่โต๊ะให้เป็นรวมกลุ่มไปเลย
ผมกับพบเห็นมันเลยผมกับ
มันเฮ็ดยากเลยนี่เออ มันมีสาม step อยู่ในหันน่ะ ปุ่มเดียวมีหลายอย่างในปุ่มหนึ่ง
อ๋อมันเยอะเลยนะตัวนี้
แต่ step ผมได้สิบห้าไป สี่เลยมันบ่ ขาดซับบาทนี่
ซับซับซี
ซับสี่จบกลางสี่จบ แล้วก็ต้นนี้ไปครับ เดี๋ยว power ผมจะเอามาแตะแล้วก็มาบอกยี่ห้อนี้แหละนี่ ตัวเบลอเลยแบบ หามสามคน เอามาบวกลบกันเอาไหนว่าอยาก
ผมก็จากปากซอยนวมินทร์ซอยเจ็ดสิบนะครับท่านผู้ชม อ่าเข้ามาถึง อ่าตลาด ปัฐวิกรณ์นะครับนวมินทร์เจ็ดสิบสองนะแต่ว่าเรามาเข้าซอยนวมินทร์ซอยเจ็ดสิบนะครับตรงเข้ามาแล้วมาเจอ อ่าซอยนวมินทร์แยกเจ็ดสิบนะครับตรงนี้ เจ็ดสิบแยกแปดนะครับแล้วก็ตรงเข้ามาตรงนี้เลยนะครับ ผมไม่ได้มานานนะครับหลายเดือนแล้ว ร้านคุณโตนะครับเครื่องเสียงเครื่องดนตรีงานเหมาจากห้องอาหารร้านคาราโอเกะเลิกกิจการนะครับ อ่าวันนี้ก็มีโอกาสมา อัปเดตนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับก็มีเสียงเรียกร้องหลายท่านนะครับให้มาที่ร้านนี้นะ คือสินค้าของเขาเนี่ยก็จะหมุนเวียนมาเรื่อยนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าเห็น เห็นแค่อยู่ตรงหน้านี้ก็จะอยู่ตลอดไปนะไม่อยู่นะ คือเขาจะเหมามาเรื่อยเป็นงานเหมาจากร้านอาหารร้านคาราโอเกะนะครับ ขออภัยนะครับถ้าผมใช้ไมค์ลอย ไมค์ไร้สายตัวเนี้ย แล้วเสียงดนตรีมันไม่เพราะนะ เดี๋ยวผมใช้ไมค์สายอีกตัวหนึ่งนะครับ คุณโตอยู่ในร้านนะครับ เดี๋ยว มามาเจ้าของร้านมาทักทายคนผู้ชมหน่อย เอาไมค์ตัวนึง
ครับผม
ครับผม ร้านเราอยู่ในซอยไหนครับ
ซอยนวมินทร์ครับป๋า
น วมินทร์เจ็ดสิบแยกแปดนะครับ
ครับผม
ครับผมก็คือเรื่องของเรื่องร้านเราก็คือร้านที่เหมางานจากไหนครับ
งานเหมาตามร้านร้านอาหารร้านเหล้าร้านผับเนี่ยครับปิดกิจการ
ร้านอาหาร อ๋อ นะไม่ว่าจะเป็นตัวนี้เป็นอะไรครับ ของมาเรนเจอร์
ตัวนี้มิก
mix ของมาเรนเจอร์นะครับ
ใช่ครับ
ครับผมแล้วก็จะเป็นพวกไฟ จอ
ใส่จอพวกจอ แอล อี ดี ครับ
อันนี้ก็ขายเหรอ่ะ
ขายครับขาย
ขายหมดเลยนะ
นี่เพิ่งรื้อกันมาเลย
<laughs> คือทุก
มีเยอะครับพวกนี้มีเยอะเลยจอจอเยอะ
อ๋อมี อ๋อมีหลายอะไรมีหลายไอ้นี่เหรอ
มีประมาณ สี่สิบตารางเมตรอ่ะ
โอ้นี่นะครับ
อันนี้อันนี้ อันนี้คือเท่าไหร่วะอันนี้สามคูณสี่
อืม
ที่มีในกล่องอีกเยอะครับหลายลังเลย
ครับผม นะครับน่าสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกไฟ ไฟพาไฟ เอ่อเทคไฟเวที
ใช่
มีหมดนะครับ เดี๋ยวเดินเดินพาชมหน่อย
ครับ
ข้างข้างหน้านี้เป็นอะไรครับ พวก power เหรอ
อย่างนี้ก็ พวกตัวปรับเนี่ยครับพี่
ก็คือมันเป็นงานที่อยู่ตามห้องอาหารร้านคาราโอเกะนั่นแหละครับท่านผู้ชม นะก็คือบอกตามตรงว่ามันเป็นของที่มันมียี่ห้อนะเป็นของดีเพราะว่าส่วนมากห้องอาหารเขาก็จะ
ใช่ครับ รวมๆกันมา
ใช้พวกประเภทที่มียี่ห้อมี
มีแบรนด์นะครับอ่ะ
มีแบรนด์ดีๆนะครับ นะครับ แล้วเราขายราคายังไงครับ
ราคาก็
ต้องมาติดต่อเองนะ
มันก็ต้องโทรมาสอบถามนะครับอ่ะ หลายมันหลาย
<laughs> มันหลายราคา
มันหลายราคาครับ
นะครับ <laughs> คุณโตก็พูดไม่เก่งนะครับนะ อันนี้อันนี้ด้านหน้านี่คือเป็นอ่าเครื่องปรุงนะครับ เครื่องปรุงต่างๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น power พวก
มีเครื่องปรุง power เยอะ
เอ่อ power amp mixer power mixer นะครับ เนี่ยด้านหน้านะครับ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวผมถ่ายภาพ อ่าสไลด์ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็น ด้านหน้านะ สินค้าก็มีมาเรื่อยๆใช่ไหมครับคุณโต
มีมาเรื่อยครับแวะมาดูได้
มีหมุนเวียนมาเรื่อยนะครับ อืม นะครับ ด้านหน้าเดี๋ยวด้านในเป็นเป็นสูตรอะไร เดินพาไปดูเลยตัวนี้ครับลำโพง
ตัวไหนครับ นี่เหรอ อันนี้เป็น นี่น่าจะเป็นเจบินครับอ่ะ
เจบินนะครับเออเนี่ย
ใช่ครับสี่ใบ
สี่ใบเหรอ
ใช่ครับ ด้านล่างสองบนสอง
โอ้ข้างล่างสองบนสองจริงๆแล้วตอนนี้มันมีที่ปิดใช่ไหม
มีครับมีเหมือนตัวนี้แหละ
อ๋อมีผ้าปิดข้างหน้านะครับ
อันนี้โชว์โชว์ดอกให้ดูอะ
อันนี้โชว์ดอกให้ดูนะครับ เจบินอ่ะ เจบินนะส่วนมากก็อยู่หน้าเวทีป่ะเนี่ย นี่ อันนี้ก็เป็นไฟ
นี่เลเซอร์
เป็นเลเซอร์นะครับเลเซอร์
ใช่ครับที่เป็นเส้นเป็นเส้นเนี่ยตามผับ
อันนี้ก็เป็น เอ่อ อี คิว
อีชิว
คิว นะครับ นี่ เนี่ยครับท่านผู้ชม อยากให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าเออมัน มันมันเป็นของที่เขาเหมาจากห้องอาหารมา อันนี้มันเป็นตู้ประเภทไหนเนี่ย
อันนี้ตู้ไอ้ ตู้เบสกีตาร์เบส
โอ
พีวี
้
งานดีป่ะ
ทีวีเลย
ดอกเดิมๆเลยนะ
อันนี้งานเดิมๆเลยนะ
ใช่ครับ สิบห้านิ้ว
สิบห้านิ้วนะครับ อ๋อนี่เป็นของ เป็นของเบสของไอ้นี่เหรอ ของกีตาร์เหรอ
ใช่ครับกีตาร์เบส
อืม อันนี้ด้วยนะครับ
อันนี้ซับ
เนี่ยครับ ก็เป็นไฟเวทีนะครับ เป็นไฟหมุน อันนี้เขาเรียกไฟอะไร ผมไม่ค่อย
ไฟหมุนตามเวทีครับผมเรียกไม่ถูก
ตามผับตามบาร์นะครับเนี่ยเยอะเลยนะครับท่านผู้ชมแต่ละหน้าและอันนี้อ่ะ
อันนี้ตู้ซับ
นี่นะครับเอ่อท่านผู้ชมก็อยากให้มาอัปเดตนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับ เพราะ ร้านคุณโตก็ไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่นะครับนี่ นะครับ ก็อยากได้เครื่องเสียงนะครับ เครื่องเสียงมือสอง เครื่องเสียงที่เหมาจากร้านอาหารร้านคาราโอเกะนะครับ ก็ติดต่อคุณโตได้นะครับ ตามเบอร์โทรเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้นะครับ เบอร์โทรอะไรนะ
เบอร์โทรศูนย์แปดเก้าครับ
ฮะ
ศูนย์แปดเก้า สามเก้าแปด สองสี่เก้าห้า
สองสี่เก้าห้านะ
ใช่ครับ
นานจนลืมเบอร์โทรแล้วเนี่ย <laughs> ไม่ได้มานะ <laughs> เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นมิกเซอร์นะครับ เนี่ยต้องบอกท่านผู้ชมว่างานเหมาจากห้องอาหารนะครับ นี่เป็นเอ่อดิจิตอลป่ะเนี่ย
อันนี้บอร์ดไฟ
อ๋อนี่บอร์ดไฟเหรอ
ใช่ครับคุมไฟครับหน้าเวทีว่า
อ๋อ นี่ตัวใหญ่เนี่ยครับ เนี่ยเสียงจากด้านบนนะครับ คือลำโพงสี่ใบเนี่ย มันเป็นลำโพงอะไรอะ
อันนี้
เป๊ะเลยเนี่ย
ลำลำโพงไว้กลางแหลมครับสิบห้านิ้ว
สิบห้านิ้วกลางแหลมอยู่ในตัวนะครับ เสียงดีนะเนี่ย เดี๋ยวด้านหน้านี้ขายหมดทุกตัวนะครับ อาจจะบอกไม่หมดนะครับท่านผู้ชมก็ให้มาดูเองนะบางทีสินค้าก็ต้องรีบมาดูนะ ผมรีวิวไปก็อาจจะไม่ได้ แล้วข้างล่างอะครับ
อันนี้จะเป็นตู้ซับ
อืม
ในกลางข้างบนน่ะยี่ห้อเดียวกัน
อ๋อ
ยี่ห้อเฮดเฮด ของนอกตัวเนี้ย
อืม
ใช่ครับ ซับสี่กลางสี่
นี่ครับยี่ห้อ อ๋อซับสี่กลางสี่นะครับหนึ่งสองสามสี่นะครับ
ใช่ครับ ที่มันแฝนหน้าเวทีครับ
แล้วก็กลางหนึ่งสองสามสี่นะครับอ๋อนี่มันเป็นชุดของเขานะครับ นะครับอ่าบางตัวก็ยังไม่ออกมาจากในข้างในใช่ไหม
ใช่ครับ
เนี่ยเดี๋ยวมาให้ดูไฟนะครับ นอกจากเครื่องเสียงพวกนี้แล้วนะครับ ก็จะเป็นพวก
อันนี้เป็น นี่พวกไฟ
ไฟ
แหวน
ไฟเวทีนะครับ นี่ข้างหลังของคุณโตในไฟเยอะเลย
อันนี้กล่อง กล่องใส่ไฟ
กล่องไหนนะ
กล่องแหลก
กล่องแหลกก็ยังมีใช่ไหม
กล่องแหลกจะโละแล้วครับ
กล่องแหลกก็จะโละแล้วยังไงขายยังไง
ใช่ครับโซนโซนนี้
โซนนี้กล่องแหลกนะ
พันห้าครับ
ตอนตอนแรกเยอะกว่านี้นะ
กล่องเล็กพันห้ากล่องใหญ่สองพันราคาพันห้ากับสองพัน
อ๋อของ กล่องเหล็ก พันห้ากับสองพันนะครับ
แพงสุดสองพัน
อืม
มีล้อ
กล่องแหลกกล่องแหลกมีล้อเข็นอย่างดีนะครับนะอยู่ด้านในนะ
ล้อเข็นล้อเลื่อนเลย
เนี่ยกล่องแหลกนะเขาจะโละออกแล้วตอนแรกขายแพงกว่านี้นะ ตอนแรกเท่าไหร่ตอนแรกมาแรกๆเลย
จะได้สามพันห้า
<laughs> สามพัน
นี่มันจะจะเอาพื้นที่ป่ะจะโละทิ้งแล้ว
ขายขายไปหมดแล้วนะขายไปเยอะเลยเมื่อก่อนโอ้โหโลกกว่านี้นะ
ใช่
เนี่ยไฟพาไฟเวทีไฟบีม ต่างๆนะครับเพราะว่าอาจจะเรียกไม่ถูกนะครับท่านผู้ชมก็ให้มาดูเองนะครับ เนี่ยร้านคุณโตนะวันนี้อัปเดตให้ดูนะครับ พื้นที่ไม่มากนะแต่ว่าสินค้าบางตัวก็ยังอยู่ใน ยังไม่ได้แงะออกมาก็คือพวกอันนี้มันเป็นไฟที่อยู่หน้าเวทีใช่ไหม
โอ้นี่ไฟอะไร พวกเล่นพวกคอนเสิร์ตอะ
โอ้นี่มัน เอออันนี้มันหมุนแบบใหญ่ๆเลยนะ นะทั้งชุดอันนี้อันนี้คืออะไรอันนี้ก็ไฟเหมือนกันนะครับ
นี่ก็ไฟ ระบบแสงเวทีอะ
เออระบบแสงสีเสียงนะครับเครื่องดนตรีเครื่องดนตรีเราก็มีเหรอบางที
ที่พวกกองพวกอะไรครับกองยามาฮ่านะเนี่ย
เออบางทีกอง โอ้กองของยามาฮ่านะครับ บางทีเครื่องดนตรีก็มานะเพราะว่าห้องอาหารเขาก็จะมีเครื่องดนตรีด้วยนะครับ เนี่ยของยามาฮ่านะครับ มีกลองมีเครื่อง เอ่อครบ
อันนี้เป็นบอร์ดคุมไฟเนี่ยพวกเนี้ยใช่ครับบอร์ด
เนี่ยเหรอ
control ไฟไอ้
อืม
จอ แอล อี ดี อ่ะ
อืม
เนี่ย มันเสร็จ control ตัวเนี้ย
อ๋อตัวนี้
control ข้างบนเนี่ยครับ
อืม
ใช่ครับ สามารถไปติดตั้งเป็นฉากหลังเวทีได้เลย
ก็ควบคุมตรงนี้นะ เนี่ยนะครับท่านผู้ชมก็ให้มาดูได้นะครับร้านคุณโตนะครับ อ่าผมอาจจะพูดไม่ครบนะครับสินค้ามีเยอะนะ เนี่ย อันนี้คือด้านในนะครับ เปิดบริการทุกวันนะครับสินค้าก็จะมีหมุนเวียนมาเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะ อ่าถ่าย รีวิวอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ดูตามที่ผมรีวิวนะครับอาจจะ ไวนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ ปูโรโยเทคนะครับปูโรโยเทค ของโซนี่ก็มีนะครับนี่ไฟ จอโปรเจคเตอร์นะครับ มันมีคอมด้วยเหรอมันมีอะไรเนี่ยโน้ตโน้ตบุ๊กเหรอ เป็นโน้ตบุ๊กเหรอ
อันไหน
เป็นนี่อย่าง
ใช่เป็นไอ ไอแท็บเล็ต
อืม
แท็บเล็ตครับ
อืม ขายทุกอย่างนะ
มันได้มาก็ขายทุกอย่างแหละป่ะแต่รวมๆมันมา บางทีลูกค้าต้องมาดูเองครับผมก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรบ้าง
ครับผม คนขาย คนขายก็บอกไม่ถูกนะนะเดี๋ยวเดี๋ยวถามนิดนึง ของเรานี่คือ สมมติว่าลูกค้ามาซื้อนี่ลูกค้าเขามาดูแล้วมาซื้อไปเลยหรือว่าเราจัดส่งยังไงครับ
ก็ส่งส่งได้ครับส่งต่างจังหวัดได้
มันมีจัด อ๋อส่งต่างจังหวัดได้นะ
บริษัทขนส่งมีครับ
อืมก็คือมีลูกค้าจากต่างจังหวัดก็ทักมาก็มีใช่ไหม
สั่งใช่ครับสั่งสั่งบ่อยครับอ่ะ
อืมนะครับ
ฝากขนส่งนิ่มบริษัทนิ่มเอ็กเพรส
ครับผมนะก็สามารถสั่งได้นะครับตามเบอร์โทรนะครับ อ่าเครื่องเสียงกลางแจ้งงานเวที เครื่องดนตรีลำโพงมือสองนะครับงานเหมาร้านอาหารร้านคาราโอเกะเลิกกิจการนะครับ ร้านคุณโตผมมาหลายรอบแล้วนะหลายรอบแล้วนะ
สามสี่รอบนี้แหละแต่รอบนี้ทิ้งช่วงไว้นาน
<laughs> นานมากไม่ได้มานะ
ใช่ครับประมาณสักสี่สามสี่เดือนนะ
มีมีลูกค้าอยากให้มาอัปเดตนะครับนะเนี่ย ด้านหน้านี้ก็คือประเภทเครื่องปรุงนะครับพวก อี คิว อ่าพวก mixer power mixer นะครับเครื่องเอ่อ ควบคุมงานเวทีนะครับแล้วก็ power amp ต่างๆนะครับหลากหลายยี่ห้อมากเลยนะ อันนี้อันนี้ก็จับเป็นเซตไปเลยเหรอหรือว่าไง
ตัวนี้เหรอ
อืมหรือว่าจัด
มันก็เป็น
จัดโชว์
มันมาเป็นเซตมันนะครับอ่ะบางทีก็
อ๋อมาเป็นเซตเลย
ลูกค้าซื้อไปก็
ถอดไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
ซื้อแยก
นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะถ่ายแค่นี้แหละประมาณนี้นะครับก็คร่าวๆนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก็ให้มาติดต่อคุณโตในตรงไหนข้างในเหรอ
โซนนี้ก็
ฮะ
เนี่ยโซนนี้พวกไฟพวกอะไร
อ๋อโซนนี้ยังไม่ได้มา <laughs> เดี๋ยวเกือบลืมเลย
อันนี้เป็น
นี่เหรอ
ใช่ครับ
โอ้ไฟไฟมันเยอะเลยนี่หว่า
ใช่ครับ
ในกล่องนี้อะไรอะไฟเหรอ
อันนี้เป็นกล่องไอ้อะไรเขาเรียกอะไรวะปากปากแหลมอะ
อ๋อลำโพงปากปากปากแหลมปากแต่แหลมปากแต่
ใช่ครับ
นะครับก็มีนะครับ คือเหมาอะไรมาเอามาหมดเลย
หมดพวกนี้พวกไอ้อะไรวะเครื่อง เครื่องทำทำควน
โอ้มัน โอ้มันเยอะดีหว่าเครื่องอ๋อเครื่องปล่อยควันนะ
ใช่ครับโอ้
เนี่ย เครื่องปล่อยควันนะครับ
พวกดอกพวกนี้ถอดรื้อออกมา
ดอกลำโพง อันนี้มันไม่ ยี่สิบเอ็ดนิ้วเหรอ
สิบแปดนิ้ว
สิบแปดนิ้ว
ใช่ครับปากไอ้ ปากไอ้อะไรวะเรียกอะไร
อ๋อแหลมปากแต่ อืม
นี่ผมขายตัวหนึ่งก็ไม่ร้อยร้อยเดียว
อืม
เผื่อคนเอาไปทำเป็น
อืม
ไอ้พวกเนี่ยสแปร์เป็นอะไรได้
ใช่ใช่
เยอะมีเยอะครับ
นี่แรงปากแต่นะครับร้อยเดียวเองนะครับแล้วก็ดอกลำโพงดอกลำโพงที่ถอดออกมานะ
ใช่ครับนี่ก็ ใช่ครับ
ถอดออกมาจากตู้ลำโพงนะ
ตัวมาจากตู้ครับพวกนี้
นี่นี่อันนี้ก็เป็น เขาเรียกเครื่องอะไรนะเครื่องพ่นควันนะครับเครื่องพ่นควันเวลางานคอนเสิร์ตนะ เนี่ยในถุงนี้ก็เยอะแยะเลยนะเนี่ย สายฟงสายไฟเยอะใช่ไหมครับ
สายไฟสายลำโพงสายสัญญาณ นี่ก็เป็นไฟอันนี้จะเป็นอะไรเลเซอร์เล็ก
อืม ก็ให้มาลือมาคนเอานะหลังเวทีนี่เยอะเลยนะฮะหลัง
เนี่ยจอพวกจอจอ แอล อี ดี เนี่ยที่รื้อมาใส่ลังมา
อ๋อนี่นี่จอจอนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เนี่ยครับจอจอที่ถอดออกมานะครับแล้วก็ประกอบ
ประกอบเหมือนข้างบนนะ
ตรงโน้นเลย
ประกอบได้เนี่ยพวกนี้ใช่หมดอ่ะ
โอ้นี่นี่นี่จออู้เยอะเลยนะ อันนี้เป็นจอ แอล อี ดี นะครับจอแอล
ใช่ครับ
อี ดี หลังเวทีนะครับ อืม
มันจะเป็นแผ่นเงี้ยเราประกบให้เป็นจอใหญ่เหมือนเหมือนตัวนั้น
ครับผมตัว
ใช่ครับมันมีหลายแผ่นหรือมาใส่กล่องใส่ลังไว้ เยอะ
อืม โอ้นี่นี่ยังเป็นชุดเลยนะครับ อันนี้อันนี้เป็นจอจอเวทีใช่ไหม
จอ แอล อีดีครับ
จอแอล อี ดี นะครับ
ใช่ครับมันเป็นแปะไปแปะไว้อะครับ
อ๋อเวลานั้นก็ประกอบกัน
ใช่ประกอบได้ประกอบเป็นชั้น
ครับ
ประกอบเป็นชั้นอย่างนี้ได้ครับ
อืม
ตัวนี้มีเยอะ พร้อมตัว control
อืม
พร้อมตัว control ภาพมันเลย
คือพูดง่ายๆพร้อมพร้อมตัว control พร้อมตัวเปิดนะครับนะ เนี่ยด้านด้านหลังนะครับ
นี่เป็นหม้อแปลงมันอะ นี่จะเป็นหม้อแปลงมัน
อ๋ออันนี้ หม้อแปลงหม้อแปลงของไฟตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้องผ่าน switching นะครับ
ผ่าน switching ขึ้นมา
หม้อแปลงไฟ อ่ะแล้วก็ดอกลำโพงเครื่องทำควันนะครับ จออู้นี่ตรงนี้ก็ใช่ใช่ไหมเนี่ย
ตัวนั้นใช่หมดเลยครับที่อยู่ในลังพวกนี้เป็น
กล่องจอ
จอ แอล อี ดี หมดเลย
จอ แอล อี ดี เท่านั้นนะ
ใช่ครับ
นะครับ แล้วฝั่งนี้เป็นสาย
เนี่ยพวกนี้สายพวกลื้อมาตน
เดี๋ยว เดินไปดูดิ
ลื้อในพวกใต้เวทีครับเนี่ยดูดิสายพวกนี้
เนี่ย สายไฟสายเนี่ยเยอะเลยนะท่านผู้ชม นี่
มันมาเป็นแบบโอ้โห หรือเอา ในร้านอาหารสายพวกเดินสาย